อาชีพที่ดีจนเหลือเชื่อ คืออาชีพ stocker Digital Nomad ดีจนผมสามารถเกษียณตัวเองจากงานประจำได้ ไม่พอแค่นั้น ผมยังสามารถส่งบ้านหนึ่งหลังได้สบายๆ ส่งรถและดูแลแฟน นี่คืออาชีพที่ทำให้ผมเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจากคนที่มีรายได้น้อย มาเป็นมีรายได้มาก แถมยังมีเวลาเยอะด้วย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม ชาวต่างชาติเขาถึงชอบทำกัน อยู่ที่ไหนก็ได้ทุกมุมโลกทำได้ทุกที่ทั่วโลก และเขาก็มาอยู่ที่ไทยเพราะว่าค่าครองชีพมันถูก ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเป็นคนไทยใช้ค่าครองชีพไทยอยู่แล้ว แต่เราไปหาเงินดอลลาร์ ยู เอส แล้วเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่ไทย เราจะมั่งคั่งแค่ไหน เราจะสบายแค่ไหน และวิธีการหามันก็ง่ายมากๆ ผมแค่ใช้ ipad หนึ่งเครื่อง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง Research Design Upload ไปวางในที่ที่เขารับงาน มันมีรองรับมากกว่า สิบ ที่ เราจะส่งมากกว่า สิบ ที่ก็ได้ อยู่ที่เรายิ่งส่งมากยิ่งดี ผมเป็นคนหนึ่งที่ลงมือทำอย่างจริงจัง และก็ได้ผลลัพธ์จากมันอย่างจริงจัง และอยากมาแชร์ต่อเพื่อนๆ